ครับวันนี้วันที่ 8 เดือน 5 2563 ครับ หมู่บ้านมณีพฤกษ์ อำเภอท่าช้างจังหวัดน่านนะครับผม ที่พัก ติดเขาวิวสวยหนึ่งที่นะครับ ภูแววิวโฮมครับ ใครสายเขียวสนใจธรรมชาติ ช่ำๆมากันได้ทุกฤดูกาล ท่องเที่ยวได้ครับผม จังหวัดน่านยังมีที่เที่ยวอีกมากมายครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศรอบๆกันว่าเป็นยังไง จะมองเห็น ภูแว เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขา ดอยภูคานะครับ นี่คือจุดชมวิวของเขา มีร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟดริปกาแฟกันได้ นั่งดื่มนั่งกินกันที่นี่ได้เลย สบายๆหน้าฝนก็เที่ยวได้ครับผม เที่ยวไปเรื่อย Channel ครับรบกวนติดตามกันด้วยครับผม